สวัสดีค่ะ ฉันครู Sopit Sopit channel ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำเค้กมะยงชิด วัตถุดิบหลักที่เราใช้นะคะ มะยงชิดตามชอบ แป้งเค้ก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม นมจืดสด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม เนย เก้าสิบ กรัม กลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชา ผงฟู ช้อนครึ่ง ช้อนชาครึ่ง เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา และไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ เราจะมาเริ่มตีไข่ก่อนนะคะ กับน้ำตาล ตีไข่กับน้ำตาลก่อนเลยนะคะตีจนน้ำตาลละลายหมดนะคะ เราใช้น้ำตาลทำเค้กก็ยิ่งดีค่ะ เพราะเม็ดเขาจะเล็กนะคะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ เนยนะคะ ตัดเนยเย็นจัดนะคะ เราตัดเป็นก้อนเล็กๆลงไปเลยนะคะ ถ้าเราไม่ไม่ใช้เนยเราใช้น้ำมันพืชก็ได้นะคะเพื่อนนะคะในอัตราเดียวกันเลยค่ะ เก้าสิบ กรัม เกลือค่ะ เพราะเนยเราเป็นเนยจืดตีไปเรื่อยๆค่ะ ให้จนเนยละลาย เนยละลายแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเติมนมเลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมใส่ไปเลยนะคะตีต่อให้เข้ากันค่ะต่อไปนะคะ แป้งที่เราตวงไว้นะ ชั่งไว้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ผงฟูนะคะ เราจะร่อนไปด้วยกันเลยค่ะคนให้เขาเข้ากันนะคะ ปกติแล้วเนี่ย ตอนถึงขั้นตอนนี้เราจะใช้พายตะล่อมแป้ง ใช้พายตะล่อมแป้งไปเรื่อยๆค่ะ จนแป้งเขาไม่ขาวนะคะ ไม่ ไม่เป็นเม็ดนะคะ สุดท้ายเราจะเติมกลิ่นวานิลานะเพื่อนนะ พอเราคนเนียนๆแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ตักใส่ถ้วยนะคะ เราจะใส่ถ้วยอบ สำหรับพิมพ์ขนมเค้กนะคะ เรา ใช้พิมพ์แบบนี้ค่ะ แต่เราไม่มีน้ำ ไม่มีเนยขาวนะคะ ที่จะทาเราใช้น้ำมันลำ นะคะ ใช้น้ำมันพืชน้ำมันลำทาแทนนะคะ เพื่อไม่ให้ขนมเนี่ยเขาติดถ้วยนะคะ นะคะ ทาแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เรา เอาเค้กใส่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาแต่งหน้าด้วยมะยงชิด นะคะ เราตัดชิ้นเล็กๆนี้ค่ะ ใส่ไปเลยตามชอบนะคะ หลังจากที่เราแต่งหน้าด้วยมะยงชิดแล้วนะคะ อันนี้น้ำตาลทรายค่ะ เราจะใส่น้ำตาลทรายเพื่อให้หน้าเค้กของเราเนี่ยกรอบ นะคะ โรยไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ โรยเอาพอประมาณเท่านั้นนะคะ เราแต่งหน้าเค้กเสร็จแบบนี้แล้วเราไปเข้าเตาอบกันค่ะ เราได้ วอร์มไว้แล้วนะคะ เราใช้ไฟบนล่าง ร้อย ร้อยแปดสิบนะคะ ใช้เวลาครั้งแรก สิบห้า นาทีก่อน แล้วแต่เตาของแต่ละท่านนะคะ ไม่เท่ากันนะ ต้องดูเองด้วย นะคะ ในความร้อน อันนี้นะคะ เสร็จแล้วจ้า เค้กมะยงชิดของเรา นะคะ หน้าเขาจะกรอบนะคะ เพราะเราโรยน้ำตาลนะคะ สีสันสวยงาม นะคะ ลองทำทานนะเพื่อนนะ ลองทำทาน เราใช้มะยงชิด เพราะช่วงนี้มะยงชิดเยอะนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย นะคะ เพื่อนๆ ชมคลิปนี้แล้ว ถ้าเป็นประโยชน์และชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่ได้พบกับ การแปรรูปอาหารประเภทต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ